ประชาชนจะ
ดิจิทัลวอลเล็ตเขาจะสานต่อนโยบาย
อย่างที่ผมเรียนครับจะเป็นพรรคร่วมหรือพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายได้ตามที่เห็นสมควร นะครับอย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็เห็นอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีแต่ว่าวิธีการที่ทำให้ถึงจุดจุดนั้นเนี่ยก็มีหลายๆวิธีที่ที่ทุกคนจะทำได้ แต่บางท่านอาจจะเห็นด้วยกับดิจิทัลวอลเล็ตบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับแล้วแต่อันนี้แต่นี้เราต้องยอมรับว่าเราหมดหน้าที่ไปแล้วเมื่อตอนสามโมงครึ่งวันนี้ นะครับ
หมายความว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่มันเดินมาถึงขนาดนี้แล้วมันก็อาจจะพลิกได้นะคะ
ท่านนายกคะ
ผมไม่ทราบครับผมเรียนตรงว่าผมไม่มีอำนาจแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่
แล้วฝ่ายการเมืองอะคะฝ่ายการ
ฝ่ายการเมืองมีใคร
ยังเลยครับไม่มียังไม่มีนะครับบางก็มีส่ง message มาอะไรมาหลายๆคนอะไรเงี้ยบางคนจะเข้ามาหาอะไรผมบอกว่าอย่าเข้ามาเลยผมจะไปแล้ว มัน
นาย
มันมันมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาเขาไม่ให้อยู่แล้วครับนะครับ
นายกพูดหรือยังว่านายกคนต่อไปจะไม่ใช่พรรคจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าถ้า
ไม่มีนัยยะไม่มีผมเรียนตรงครับไม่มีนัยยะใดๆทั้งสิ้น
ไทย เพราะว่าเพื่อไทยมันควรจะต้องสานต่อนโยบายที่นายกได้ทำไว้หรือแม้แต่ดิจิทัลวอลเล็ตอะไร
ผมยืนยันครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะมาจากพรรคอะไรก็ตามทีก็ผมน้อมรับตามกระบวนการรัฐสภาครับ
ตอนนี้เท่ากับนายกแบบปลอดโปร่งเลยไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าโอเคพอรู้ที่มีสถานะตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการการเมืองดำเนินต่อไปตามวิถีของมันอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
หรือยังห่วง
ผมว่าประโยคหลังมากกว่าปล่อยให้การเมืองเดินไปตามวิถีของนั้นมากกว่าจะปลอดโปร่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ขอเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันดีกว่านะครับเพราะว่าความกังวลอย่างที่บอกอะก็มีความกังวลเรื่องบ้านเมืองนะครับหลายๆเรื่องนะครับนะครับส่วนใครจะเดินทางจะเอาดิจิทัลวอลเล็ตไม่เอาดิจิทัลวอลเล็ตจะจะคัดจำนวนลงจะทำแลนบริดจ์ไม่ทำแลนบริดจ์จะทำอะไรไงต่อซอฟต์พาวเวอร์ทำต่อไม่ทำต่อก็เป็นหน้าที่ ของของของคนที่รับตำแหน่งตรงนี้ไปแล้วก็รัฐมนตรีคณะใหม่ด้วย นะครับซึ่งผมก็ขออำนวยพรให้กับทุกๆท่านที่จะมาที่ที่จะมาทำงานตรงนี้ นะครับ
ครอบครัวท่านนายก
ยังไม่ได้คุยใครเลยครับยังไม่ได้คุยนะครับไม่ยังไม่มีเลยครับเพราะว่าก็ตัดสินมาตอนสามโมงครึ่งนี่ก็ นี่ก็ผมมาดมยืนสิบห้านาทีแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้เช็คอะไรเลยครับไม่ไม่ผมว่าไม่ไม่ได้มีอะไรตอนที่ ไม่เป็นนายกลูกผมก็ไม่ได้ส่ง message มา congratulate หรืออะไรไม่ไม่ใช่หรอกครับเราครอบครัวเราไม่ใช่ เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่
ท่านนายกคะ
ครับ
ประชาชนที่ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตไว้แล้วเนี่ยเขาอาจจะล็อกอ้าวแล้วจากนี้จะเป็นยังไง
ก็เข้าใจถึงความกังวลนะครับแต่ก็อย่างที่ผมเรียนเป็นหน้าที่ของท่าน รักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ขึ้นอยู่กับสภาว่าจะเลือกได้เร็วขนาดไหนเท่านั้นอย่างไร นะครับ
ที่นายกบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่านายกเสียใจต่อเรื่องคำตัดสินที่โดนในเรื่องของจริยธรรมนะคะอันนี้คือเรายังไง มันขนาดไหนอย่างที่ว่า
เพราะ เพราะผมมั่นใจว่าผมเป็นคนมีจริยธรรม นะครับแต่ว่าเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องเรื่องที่ถูกร้อง เนี่ยก็ทำให้ท่านตัดสินมาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมยืนยันผมก็ เสียใจไม่ได้หมายความไม่เห็นด้วย นะครับ
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำหม่ำอ่าดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมีสองแบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาสองร้อยยี่สิบบาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหนึ่งชุดเนี่ยจะมีถึงสิบชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่า คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนูสองเม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา สามสี่ ปีนะครับตอนตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษงภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาทสองบาทเพราะนั้นเนี่ย คือคือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy News เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็นสิบกว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะสามร้อยหกสิบกรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ